สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้ก็จะพาทัวร์ดูรถในบ้านนะคะ ว่ามีรถอะไรบ้างนะคะ ก็ทุกคนอย่าตกใจหน้านางนะคะ ช่วงนี้ก็แบบดูสิวขึ้นนะคะ เนื่องจากไม่รู้ว่าแพ้น้ำหรือว่าแพ้อะไรนะคะ แล้วก็ที่นางหายไปก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ นางอะไปฉีดวัคซีนมา แล้วทีเนี้ยเหมือนมันแพ้เนาะ มันแบบเป็นผลข้างเคียง แล้วนางก็ไม่สบาย เป็นไข้นะคะ แล้วก็ปวดขาแบบแทบจะไม่มีแรงเดินอยู่แล้ว ก็เลยพักไปสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิป ก็เดี๋ยวจะพาทัวร์รถในบ้านนะคะ ว่ามีรถอะไรบ้างนะคะ ก็น่าจะมีรถดี รถมาม่าหมูสับแห่ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวไปดูนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรถไถนะคะ อันดับแรก อันนี้ก็เป็นรถไถนะคะ รถไถ <coughs> ก็อันนี้ก็คือตัวต่อแบบยกมันนะคะ ก็ไว้ยกมันเนาะ มันจะมีคลิปหนึ่งที่ว่านางถ่ายลงแบบยกหัวมันขึ้นรถหกล้อนะคะ อันนี้ก็คือต่อเนาะ อันนี้รถไถ 60 แรง 60 แรงเองเนาะแม่เนาะ <laughs> ลืม ลืม แล้วก็จะไปทัวร์รถเกี่ยวกันนะคะ รถเกี่ยวอันนี้คือรถเกี่ยวปานเจริญการช่างนะคะ ปี 2016 นะคะ 2016 ใช่แหละ 2016 นะคะ ก็ซื้อมา ก็ที่แรกนางออกมาคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ที่นี่อีกคันหนึ่งก็เป็นของเถ้าแก่ แกก็เลยให้แม่ไอ้นี่ต่อผ่อนต่อนะคะ ก็เลยได้มาสองคันนะคะ ปี 2016 เหมือนกันเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ถอดไว้ตอนล้างรถเสร็จ น้องมันก็ไม่ใส่คืนเนาะ แล้วก็ถอดไว้เพราะอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวถามพ่อก่อน ก็คือว่าน้องอ่ะ มันถอดไปล้าง มันไปล้างรถมาแล้ว มันก็ไม่ใส่คืนนะคะ ก็ทั้งสองคันเลย อย่าว่าอย่างงู้นอย่างงี้ คือสองคัน ส่วนอันนี้ก็ค้ำไว้นะคะ เอาไม้ค้ำไว้เนาะ ก็ทั้งสองคัน ส่วนรถคันนี้ก็เป็นของลุงนะคะ ไม่ใช่ของเจ้าของ อันนี้ก็เป็นรถกระบะ <coughs> อันนั้นก็เป็นเครื่องอัดฟางนะครับ เครื่องอัดฟางซื้อเป็นมือสอง ซื้อมา 100,000 นะคะ เพราะว่าที่ทำงานลุงเขาเรียกอะไรนะ ขายที่อัดฟางก็เลยซื้อต่อเขา เสร็จแล้วก็เลยได้มาราคา 100,000 เป็นของตาช่างนะคะ ส่วนรถหกล้อพ่อก็ติดดำเนาะ ก็ติดดำหมดประมาณ 150,000 แต่ก่อนมันจะเป็นแบบไม่ติดดำเนาะ แต่พอติดดำแล้วก็เลย เวลาแบบไปขายมันอะไรเงี้ย มันก็สะดวกตรงที่ว่าไม่ต้องโกยลงก็เทดำเลย ส่วนคันนี้ก็รุ่นเก่าแล้ว ก็ซื้อตอนประมาณนะแม่ อันนี้ซื้อตอนหนูอยู่ ม.1 เองเนาะ อันนี้ก็นับดูก็รวมๆประมาณ 10 ปีแล้วนะคะ คันนี้ก็เลยจอดไว้ น้องแก่แล้วนะคะ เพราะว่าจะทำ เขาเรียกอะไร เครื่องอัดฟาง แต่ว่ารอก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ก็ค่อยเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็มีเอง ส่วนคันนั้นก็อีแดงนะคะ ก็อีแดงนี่ก็อยู่กับนางมาประมาณ 23 24 ปีแล้วนะคะ ก็ออกตอนที่นาง แม่ออกตอนที่นางยังไม่เกิดนะคะ ประมาณปี 2 ปีเนาะ ก็ประมาณอายุ 24 ปีแล้วเนาะ อีแดงคันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรเลย เนี่ยทุกคน นางจะบอกนางเตรียมเก็บเสื้อผ้าไปสารคามอย่างดี แต่ว่าไม่ได้ไปอะ แต่ว่านางอะไม่ได้ไป เพราะว่านางไปฉีดวัคซีนมาแล้วแบบ คือแบบสภาพนี่จะเล่าให้ฟังเลยนะคะว่า ตอนนางไปฉีดมาเข็มแรกเนาะ เป็นซีโนแวค ก็คือว่าปกติดีแบบไม่เป็นอะไร ไม่ปวด ไม่ปวดอยู่นะคะ ปวดแขนที่ฉีดมาเนาะ ก็ประมาณ 2 วันหาย แต่ว่าที่เนี่ยเข็ม 2 มันเป็นฉีดของแอสตรา แอสตราปุ๊บ ไปฉีดกลับมาแล้วก็ชิวๆเนาะ ก็แบบว่าขับรถกลับสารคามไหวอะไรประมาณนี้ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่อ่ะทุกคน ไปฉีดมาประมาณ 4 ทุ่ม เริ่มออกอาการคือหนาว แบบสั่นมาก สั่นแบบหนาวเท้าเนี่ย เย็นแบบเย็นจนรู้สึกปวดมากๆเลยนะคะ ปวดแบบ แล้วทีเนี้ยนางตื่นทุก 30 นาทีเนาะ ตื่นมาแบบ ตื่นแบบ โอ้ย รู้สึกตื่นมาทีไรก็หนาวแบบปวดเย็น แล้วก็เช้ามาก็แบบปวดเหมือนเดิมนะคะ ปวดพอตกแบบสายๆมาอะไรอย่างงี้ เป็นไข้ทุกคน ตอนเย็นอีกเป็นไข้ เป็นไข้แบบ โอ้ ตายแล้ว ไข้ก็เป็น ขาก็ปวด ไม่มีแรงลุกนะคะ แต่ว่าข้างบนแบบจากเอวขึ้นมาตรงเนี้ย คือปกติหมดนะคะ แต่ว่าจากเอวลงไปข้างล่าง ปวดแบบปวดทรมานมากๆเลยนะคะ ส่วนหน้าผากก็แค่แบบรู้สึกตัวร้อนอะไรประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าคือแบบมันเป็นผลข้างเคียงของวัคซีนอะเนาะ เพราะว่าตอนไปฉีดเขาก็บอกอยู่แล้วว่า ถ้าเกิดอายุแบบน้อยยังน้อยอะไรประมาณเนี้ย ผลข้างเคียงมันจะแบบออกฤทธิ์มากๆเลย แต่ต้องกินยาพาราเนาะ นางก็กินยาพาราน่ะรวมๆ โอ้ หลายเม็ดอยู่นะทุกคน ก็ 4 ชั่วโมงกินเม็ดหนึ่ง 4 ชั่วโมงกินเม็ดหนึ่ง คือแบบแทบจะ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ดีขึ้นเนาะ แต่ว่าก็รออีกจักวันสองวันเดี๋ยวก็คงปกติดีนะคะ ก็ <coughs> ก็คงกลับมาร่าเริงถ่ายคลิปได้เหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้นางก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะ เพราะว่าพักฟื้นร่างกายเจ้าของก่อน ตอนนี้ก็ทำได้แค่อยู่บ้านไปแบบสักระยะหนึ่ง ยังไม่ออกไปข้างนอก เพราะว่าไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ กลัวแบบไปทำแล้วมันก็แบบเป็นผลกระทบต่อร่างกาย แล้วอีกอย่างนะคะ เมื่อกี้นางลุกออกจากบ้านใช่ไหม มานอนอยู่เปลอะไรเงี้ย นางยังรู้สึกว่าเจ้าของอะเวียนหน้าอยู่เลย แบบหน้ามืดอะไรประมาณนี้ ช่วงนี้นางก็เลยพยายามจะไม่ทำอะไรเลย นอนกินอย่างเดียวนะคะ ก็นางไปฉีดมา เพราะนางอะรู้สึกปวดขา ส่วนนางก็ปวดขาด้วย เป็นไข้ด้วย แต่พ่อไม่เป็นไข้เนาะ พ่อปวดขาอย่างเดียว แทบจะไม่มีแรงอยู่แล้ว ก็ส่วนน้องไปฉีดมาเมื่อวาน ตอนนี้น้องก็เหมือนจะเป็นไข้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นผลข้างเคียงของวัคซีน แต่ว่าน้องอาจจะไม่ค่อยปวดขาเท่าไหร่ แต่นางก็ โอ๊ย ไม่อยากนึกสภาพเลย ร้องไห้ เพราะว่าปวดขาแรง แม่ก็บีบขาให้ โอ้ ทุกคน คือนึกสภาพเลยแบบ คือแบบซีโนแวคมันยังไม่ได้ทำอะไรนางขนาดนี้อะ แต่แอสตราทำนางเจ็บมากๆ เลย คือแบบ โอ้ ไม่อยากจะพูดถึง ก็คือว่า ก็อย่างว่าแหละ มันเป็นผลข้างเคียง แต่แบบ คือแบบ โอ๊ย ไม่อยากจะพูดเลยจริงๆ คือแบบ คือแบบทำไมนางเสียอาการไปสัก 2-3 วันอะ ช่วงนี้นางก็ยังไม่กล้าทำอะไรเนาะ ขนาดพูดมากยังพูดมากเหมือนเดิมไม่ได้ ยังต้องแบบเฉยๆ ดูทุกคน อันนี้นางไม่มั่นใจ เพราะนางไปฉีดวัคซีนมาแล้วสิวนางขึ้น ขึ้นแบบ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะวัคซีนไหม หรือว่าเป็นเพราะนางมีประจำเดือนเนาะ นางก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าสิวขึ้นนะทุกคน แบบ แล้วนางก็อยู่ไม่นิ่งอะ แล้วนางก็บีบ นางก็แกะ แล้วจนตอนนี้เป็นรอยนะคะ ก็ยังรักษาไม่ได้ ก็ใจเย็นก่อนนะคะ ก็พักก่อนนะ พักก่อน <laughs> ก็เบาๆ ก่อนเนาะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ทำได้แค่นี้เนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เพราะว่านางก็มาบอกเฉยๆ ว่าช่วงนี้นางยังทำอะไรไม่ได้ ก็ยังไปนา ยังไปไอ้นี่ไม่ได้ ถ้าเกิดไปก็อาจจะเดินดูไม่ได้มาก เพราะว่าปวดขา แล้วก็กลัวหน้ามืดเนาะ ก็ถ้าเกิดนางพูดวนไปวนมาก็อย่าว่านางเลย ช่วงนี้นางเบลอๆ จักหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ยังกดติดตามแล้วก็ยังสนับสนุนนางนะคะ บ๊ายบายค่ะ